ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับ channel ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามครัวน้องสตังค์อยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้ ครัวน้องสตังค์นะคะ จะมาสอนเพื่อนๆนะคะทำในเมนู มะนาวปั่นนะคะ น้ำมะนาวปั่น แต่เราจะใช้ผงมะนาวนะคะ ผงมะนาวเนี่ยค่ะ ของฟ้าไทยนะคะ เราใช้ซองละห้าบาทนะคะ หรือเพื่อนๆไปหาซื้อ ถ้าได้ซองใหญ่ก็ซื้อมาแล้วก็เทใส่กระปุกไว้อย่างเงี้ย ไว้ใช้แทนมะนาวสดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าฟ้าไทยก็มีความหอมของเขาอยู่แล้ว นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีผงมะนาวนะคะ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมวันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่เราทำเองนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วส่วนมะนาวอันนี้เราจะไม่ได้ใช้ผสมนะคะ แต่เราจะ ฝานบางๆเพื่อใช้แต่งหน้าแค่นั้นค่ะ เพราะว่า ผงมะนาวเนี่ยนะคะ เขาจะมีความเปรี้ยวมากเลยนะคะ หนึ่งซองนี่ความเปรี้ยวเท่ากับมะนาวสี่ลูกเลยนะคะ แต่อันนี้มันเป็นซองละห้าบาทนะคะ มาค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนวันนี้เราจะใช้เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เป็นแก้วแคปซูล ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นะคะ พูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นก่อนเลยค่ะ นะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมทำเองค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้น้ำเชื่อมอ่ะ ชงผงมะนาวกับน้ำตาลทรายได้เลยนะคะ นี่เราใส่เกลือ ปลายช้อนชานะคะ ตามด้วยผงมะนาวนะคะ ผงมะนาวเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เมนูปั่นนะคะ เราจะใช้มะนาว นี่ค่ะ เราใส่มะนาวไป สัก สองช้อนชาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องพูนมาก เพราะว่าเขาจะเปรี้ยวมากนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะ เสร็จแล้วก็จะปั่นกันเลยนะคะ นี่นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเมนูนี้ การปั่นน้ำมะนาวของเรานะคะ เสร็จแล้วก็มาจัดใส่แก้วกันเลยนะคะ มะนาวปั่นของเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่เป็นมะนาวที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ ก็จะมาจัดใส่แก้วค่ะ พอดีมีไข่มุกนะคะ เราก็จะใส่มุกไปด้วยนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เป็นมุกเยลลี่นะคะ มุกสำเร็จรูปห่อละสี่สิบแปดบาท ง่ายต่อการใช้นะคะ เหมาะสำหรับใส่น้ำผลไม้เลยเนี่ย เป็นไข่มุกเยลลี่นะคะ นี่นะคะ ก็แต่งหน้าด้วยมะนาวฝานบางๆนะคะ ถ้าไม่มีมะนาวสดก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำมะนาวจากผงมะนาวนะคะ ขายแก้วละยี่สิบห้าสามสิบได้ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำมะนาวปั่นจากผงมะนาวนะคะ ถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรให้ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ